จึงถือโอกาสว่าพูด ในวันที่มันจะขึ้นปีใหม่ ขอให้ความรู้ของเราก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าไปตามคำว่าปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เรื่อยๆไป แล้วมันจะถึง ความสมบูรณ์ก็สักวันหนึ่งถูกต้องตามความจริงทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วมนุษย์ก็จะหมดปัญหา มนุษย์ก็จะถือความจริงข้อเดียวกันความจริงสิ่งเดียวกันแล้วก็จะรักใคร่กัน เป็นมนุษย์คนเดียวกันทั้งสากลจักรวาล เดี๋ยวนี้ยังเป็นไปไม่ได้ แม้แต่ในประเทศไทยนิดเดียวก็ยังรักกันไม่ได้ แม้น้อยแต่เมื่อเราจะเข้าถึงความจริงอันสูงสุด ของสากลจักรวาล เมื่อทุกคนจะยอมปฏิบัติ เป็นสมาชิกเดียวของสากลจักรวาลเดียวมันจะรักใคร่กัน จะเลิกเบียดเบียนกันเลิกรบราฆ่าฟันกันเลิกแย่งชิงเลิกแย่งชิงกันเลิกเอาเปรียบกัน อย่างที่กำลังกระทำอยู่บัดนี้ เพราะมันมีตัวกูมีของกูเกิดมาจากความโง่ของตนเห็นแก่ตนความเห็นแก่ตน เดี๋ยวนี้เพียงแต่ทุกๆศาสนาช่วยกันทำลายความเห็นแก่ตนของมนุษย์ให้หมดไปก็นับว่าประเสริฐที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นหน้าที่ด้วย ไปศึกษาดูให้ดีให้โดย ประวัติความเป็นมาของแต่ละศาสนา ดูจะตั้งต้นขึ้นมาจากปัญหา ที่เกิดมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ทั้งนั้นคือมนุษย์ไม่รักกัน แล้วก็เดือดร้อนกันไปหมด หรือว่าเห็นแก่ตัวยึดถือตัวก็กลัวตายอย่างนี้เป็นต้นมันก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ส่วนตัว เห็นแก่ตัวเบียดเบียนผู้อื่นมันก็เป็นความทุกข์ส่วนสังคม ความทุกข์ส่วนตัวหรือความทุกข์ส่วนสังคมมันเกิดมาแต่ความเห็นแก่ตัว เป็นหน้าที่ของแต่ละศาสนา จะต้องช่วยกันกำจัด และศาสนาก็อย่ามาเห็นแก่ตัวเสียเองจนเกิดการขัดแย้งกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทระหว่างศาสนาเลย เมื่อมาเห็นว่าการศึกษาศาสนาเปรียบเทียบ ในลักษณะที่จะให้เข้ากันได้อย่างนี้ ในลักษณะที่จะรวมกันเหลือแต่เพียงศาสนาเดียวนี่จะช่วยมนุษย์ได้ จึงขอถือโอกาสนำมาพูดในลักษณะคล้ายๆว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ ที่มาถึงในวันมะรืนนี้แล้ว จะได้ช่วยกันเข้าใจไว้ช่วยกันสืบต่อออกไปสืบต่อออกไป ให้มันมี สิ่งสูงสุดหรือความจริงอันสูงสุดนี้ มาช่วยโลก มาควบคุมโลกมาช่วยโลกให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ตามกฎของความจริง เนี่ยมีธรรมะสี่ความหมายเป็นบทเรียน คือเรียนรู้เรื่องธรรมชาติ เรียนรู้เรื่องกฎของธรรมชาติ เรียนรู้เรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้เรื่องผลอันเกิดจากหน้าที่นั้น ก็จะเป็นความจริงของสากลจักรวาล หากปฏิบัติเข้าถึงความจริงข้อนี้แล้วจะประเสริฐที่สุดคือดับทุกข์ได้ เมื่อดับทุกข์ได้ก็ต้องเรียกว่าเป็นสัตว์เป็นทุกศาสนา โดยการปฏิบัติให้ดับทุกข์ได้เนี่ยเราจะเป็นสมาชิกของทุกศาสนามันจะมีกี่สิบศาสนาในโลก เดี๋ยวนี้มาถือกันแต่ปากเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นซิกนี่มันว่าแต่ปาก แล้วก็ไม่ได้เป็นโดยซ้ำไปเป็นเพียงศาสนาเดียวก็ยังไม่ได้เพราะมันเป็นแต่ปาก ถ้าปฏิบัติจริงปฏิบัติจริงจนดับทุกข์ได้ปฏิบัติความจริงจนดับทุกข์ได้คนคนเดียวเท่านั้นจะถือหมดทุกศาสนามันจะมีกี่สิบศาสนาก็ตามใจเราคนเดียว สามารถถือได้ทุกศาสนามีศาสนาทุกศาสนาในคนคนเดียว เนี่ยดูอย่างนี้เถอะมันดีหรือไม่ดี มันจะมีกี่ศาสนาก็ลองว่ามาดู ถ้าปฏิบัติความดีเพื่อดับทุกข์ได้ เงาก็เป็นทุกศาสนาแหละ ผู้ทำความดีอยู่นั่นแหละเป็นผู้ถือศาสนาทุกศาสนา โดยไม่ต้องเรียกชื่อโดยไม่ต้องขึ้นทะเบียน โดยไม่ต้องไปบทจดบัญชี เขาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติดับทุกข์ได้อยู่โดยถูกต้องอยู่นี่เขาถือนั่นแหละคือเขาถือทุกศาสนา เขามีศาสนาจริงจริงทุกศาสนาเป็นศาสนาจริงที่มาอยู่ในตัวบุคคลเดียว ทุกศาสนา เลยไม่ต้องเปรียบเทียบเห็นไหมไม่ต้องเปรียบเทียบ คนเดียวสามารถเป็นศาสนิกได้ของทุกๆศาสนาในโลก ใครจะเอาหรือไม่เอานั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวนี้คนเดียวเป็นศาสนาเดียวก็ยังไม่ได้นี่เพราะถือแต่ปากนี่ คนคนเดียวถือศาสนาเดียวยังไม่ได้นี่เพราะมันถือแต่ปากมันพูดแต่ปากนี่มันดับทุกข์ไม่ได้ คนเดียวแท้ๆถือศาสนาเดียวก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวนี้คนเดียวเป็นได้ทุกศาสนาเป็นผู้มีศาสนาทุกศาสนา เพราะปฏิบัติถูกต้องตามความจริงของธรรมชาติแล้วดับทุกข์ได้ตามความมุ่งหมายของสิ่งสูงสุด ซึ่งจะเรียกว่ากฎของธรรมชาติหรือจะเรียกว่าพระเป็นเจ้าหรือจะเรียกว่า ไกลวันหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่จะเรียกเถอะมันมีชื่อมากๆสิ่งสูงสุดนี่ มีสิ่งสูงสุดที่แท้จริงไม่สักแต่ว่าชื่อสมมติ ก็จะใช้อำนาจของสิ่งสูงสุดนั่นดับทุกข์ได้ จริงและคนนั้นจะมีศาสนาทุกศาสนาอยู่ในตัวเขา นี่ไม่ต้องเปรียบเทียบ เรื่องก็จบ เพราะไม่มีอาจจะเปรียบเทียบต่อไปแล้วเรื่องมันจบ คนคนเดียวปฏิบัติชนิดที่เรียกว่ามีศาสนาทุกศาสนาอยู่ในตัวเขาแล้วเรื่องมันก็จบ เนี่ยมาเรียกว่า ศาสนาเปรียบเทียบแห่งสากลโลกหรือสากลจักรวาล สากลโลกนี่แคบนิดเดียวนะ สากลจักรวาลคือทุกโลกทุกกลุ่มแห่งโลก เรามีศาสนาแห่งสากลจักรวาล ครอบงำได้ทุกศาสนาที่ดับทุกข์ได้ศาสนาที่ดับทุกข์ได้ ถ้าดับทุกข์ไม่ได้ไม่ใช่ศาสนา ถ้าเป็นศาสนาต้องดับทุกข์ได้ เราก็มี ทาง ที่จะช่วยกัน แก้ปัญหาของมนุษย์ในโลกที่กำลังไม่มีสันติภาพ เพราะมีแต่ความ เอาเปรียบกันไม่รักกันไม่รักกันเอาเปรียบกันคอยช่วงชิงคอย กอบโกย มีเครื่องมือเป็นการเมืองบ้างเป็นการทหารบ้างเป็นการอะไรบ้าง แล้วเราจะแย่งชิงประโยชน์ของกันและกัน แล้วก็ถูกลงโทษถูกลงโทษโดยกฎของธรรมชาติ ถูกลงโทษโดยกฎของธรรมชาติ ให้มันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยวิกฤตการณ์เลวร้าย ไม่มีความดีความงามเป็นผาสุกเลย ศาสนาทั้งหลายก็เป็นหมัน ถ้าในโลกนี้มันยังมีแต่วิกฤตการณ์อันเลวร้ายแล้วก็ต้องพูดว่าศาสนายังเป็นหมันอยู่ ทุกๆศาสนายังเป็นหมันอยู่ ขอให้ทุกศาสนาลุกขึ้นมาจัดการ ให้วิกฤตการณ์เลวร้าย ในโลกนี้หมดไปแล้วก็จะเรียกว่าศาสนานั้นยังอยู่ และข้อนี้จะต้องสำเร็จได้โดยการร่วมมือ เพราะว่าศาสนาเดียวทำไม่ได้เพราะคนในโลกมันมีหลายสิบชนิดชนิดหนึ่งมันต้องการศาสนาชนิดหนึ่ง ชนิดหนึ่งมันต้องการศาสนาชนิดหนึ่ง ดังนั้นศาสนาทุกโลกลุกขึ้นมาร่วมมือกันกำจัดความเลวร้ายในโลกทำให้โลกนี้มี สันติภาพทุกศาสนามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์คือดับทุกข์ได้ อยู่ด้วยกันทุกศาสนา เช่นเดียวกันในน้ำหรือของเหลวทุกชนิดมีน้ำบริสุทธิ์อยู่ทั้งนั้น เอาน้ำชนิดไหนมาก็ตามแต่เรามากลั่นมาแยกออกเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้ทั้งนั้น นี่คือข้อที่ว่าทุกศาสนาจะอยู่ในชื่ออะไรอย่างไร ก็มีส่วนหนึ่งซึ่งจะมาใช้ดับทุกข์ได้ แล้วเอาส่วนนี้มาเทรวมกันลงกันด้วยกันล้อมกันด้วยกัน ร่วมมือกันดับทุกข์ในโลก นี่คือการเปรียบเทียบศาสนาเพื่อเห็นความเข้ากันได้ความร่วมมือกันได้ และสามารถขจัดวิกฤตการณ์เลวร้ายในโลกได้ ไม่ใช่เปรียบเทียบเห็นความแตกต่างระหว่างศาสนาและเกลียดชังกันเหมือนที่กระทำกันอยู่โดยมาก ต้องขอพูดอย่างนี้ว่าเหมือนที่กระทำกันอยู่โดยมาก เพราะว่าศึกษา ศาสนาเพื่อการเปรียบเทียบและเปรียบเทียบเห็นความแตกต่างกัน เปรียบเทียบเห็นความดีกว่ากันความเลวกว่ากัน มันโง่ มันโง่ เหมือนกับที่จะถามว่ากินขนมปังดีกว่ากินข้าวหรือกินข้าวดีกว่ากินขนมปัง หวังว่าเราคงจะได้ ต้อนรับปีใหม่กันด้วยการเข้าใจ ในสิ่งที่จะช่วยเราให้รอดเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าทุกปี และพรุ่งนี้ก็จะพูดเรื่องไอ้ ปีใหม่ชีวิตใหม่ให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีก ในวันนี้ก็ให้เตรียมตัวว่า จะเข้าถึงเครื่องมือที่จะช่วยโลกให้มีสันติภาพ ให้มากกว่าปีเก่า ก็เรียกว่าเราไม่บกพร่องในหน้าที่ เราไม่บกพร่องในหน้าที่ของมนุษย์ เนี่ยมาก็แพ้พ่ายแพ้แก่ไวรัสแล้ว เจ็บคอแล้วพูดไม่ไหวแล้ว ต้องขอโอกาสยุติ การพูด ในวันนี้ ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งในการมาของท่านทั้งหลายมาจากที่ไกลมาจากที่ไกล มาทนความลำบากบางอย่างบางประการเพื่อจะศึกษาสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะในสี่ความหมายคือตัวธรรมชาติคือตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ตัวผลที่จะได้รับจากหน้าที่ เห็นแล้วนำติดตัวไปศึกษาปฏิบัติให้เกิดเป็นศาสนาขึ้นมา คือมีระบบการปฏิบัติเป็นตัวศาสนาขึ้นมา อย่ามีแต่ความรู้หรือความเชื่อ อย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีการปฏิบัติให้เกิดผลขึ้นมา หวังว่าคงจะ มีความเข้าใจ เพิ่มขึ้นบ้างตามควร ในการที่จะปรับปรุงชีวิตใหม่ชีวิตปีใหม่นี่ ให้ก้าวหน้ากว่าปีเก่าด้วยกันทุกๆคนแล้ว มีความสุขอยู่ที่ทุกทิพาราตรี อาตมาขอยุติการบรรยาย